สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาครับ สวัสดียามบ่ายๆครับผมมาตำบักหุ่งครับตำเองนี่แกนยังเหลือให้เห็นเลยครับนี่ตำบักหุ่งไข่ต้มมาม่าลวกกับผักกระถินกรอบๆครับ ง่ายๆครับ อาหารเช้ามื้อนี้ มามากินข้าวน้ำกันครับจำข้าวง่ายบายข้าวเช้าเพิ่นละละมาเด้อลุยเลยครับตำเองครับ แซ่บครับแซ่บกับไข่ต้มนะครับเด้อมานี่แหละครับ กินง่ายๆครับบักหุ่งอยู่หลังบ้านครับบักหุ่งกับแกบักหุ่งแซ่บเด้อ <laughs> ตำบักพริกบ้านได้แหลกอยู่ บักกอกแซ่อยู่ตู้เย็นลืมครับว่าลืมหยังตำแล้วแล้วเราจะมาใส่ที่หลัง เดี๋ยวไว้เที่ยวนานะครับเนาะตำใส่บักกอกใส่บักเขือเปราะน้ำเลยครับนะครับเส้นมาม่าใครกินจะบ่เส้นมาม่ากับตำหุ่งแซ่บเด้อครับจังหยังวะ ดั้งเดิมก็จังซี่นะครับเนาะ โอ้เผ็ดตัวละมันมีแต่ใบพริกรสครับนะ กับมุมมามือเก่านะครับเด้อก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับ <laughs> มันแซ่บครับกินแบบนี้ อาจจะเป็นนั่งกินจิ้มๆมันบ่สะใจครับนะ เตียนปัดๆนี่บ่แม่นหยังนี่ครับ แมงมีครับ แมงมีหลายช่วงเนี่ย มะเขือเทศ ไข่ต้ม แต่ก่อนออกกำลังกาย ไข่ต้ม โอ้เผ็ดแล้ว ไข่ต้มนี่กินมื้อละ5-6หน่วยแบบนี้ครับ เบื่อๆมันกินไข่ต้มนี่แหละครับ เหงา มือหันหลัง เนาะ ลงเอาซ้อนมา <coughs> ขอไม่กิน ปิดไปซะ มันมีอะไร อีกแล้วครับ คำมันเผ็ดก็จะเริ่มซีดครับมันเนี่ย ฮะ โอ้เหี่ยแตกอ่ะจักดอกกันนะ เอ้ย ได้การ เอา บักพริกก็ดีๆอยู่ นี่แหละตำเองนะครับเนาะ ใส่กันนะ คำใหญ่ๆกันนะตอนพี่ตอนน้องกันนะมาครับ ตำหุ่งด้วยนี่ตำเองกินเองครับแซ่บเองคือเก่าละ มา โอ้บักพริกคักๆเลย ใส่กันเลย สอนสดเอาไป โอ้ ได้การเลย บรรยากาศ เดี๋ยวนี้หน้าฝนนะครับฤดูกาล บางมื้อก็ได้กินอยู่บ่ล่ะครับในครัวบ่ล่ะ ฝนมันหน่อย นี่คือเสียงนกขอดครับ มา ต้อนพี่ต้อนน้องคือเก่าล่ะ เออ มันก็เริ่มซีดแล้วครับ เผ็ดละ น้ำตำบักหุ่ง ครับ โอ้ย <coughs> โอ้ แซ่บครับ กะเสร็จลงไปนะครับเนาะ อาหารบ้านๆ เฮาครับ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ครับผม มื้อนี้ก็ได้ตำบักหุ่ง ลวกเส้นมาม่า ต้มไข่ แล้วก็ผักกระถินครับผม ผักเกษตรอ่อน แล้วก็แกนบักหุ่งครับผม กะมีหยังที่พูดจาไปที่บ่ไพเราะหรือว่าบ่สมมาพาควร กะขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมนะเด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ทุกๆ คอมเมนต์เป็นกำลังใจที่จะสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ เพื่อจะได้มีหยังมากินมาชมให้เบิ่งใหม่นะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจอย่าลืมนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามไว้นะครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สะใจครับมื้อนี้ ฮู้ฮู้ย อากาศเย็นๆ ครึมๆ